ใช่ไหมคะ <laughs> ดนตรีอันนี้ ได้ ได้ <coughs> ได้ ได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียน เพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวี น้องมีอ้ายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้อ เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา <coughs> บูชาอ้ายเป็นพ่อพระในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอ้ายทุกเวลา ได้โอกาสเรียน ได้รักจากอ้ายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายาใจ ได้ฮักกับอ้าย เหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอ้ายปูทางไว้ จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้วันนี้ เพลงนี้หนูไปได้ร้องโดนแล้วนะคะ หนูไม่ได้ร้องโดนแล้วนะคะ เพลงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่ตั้มค่ะ ได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอ้ายปูทางไว้ จับมือประคองขอร้อง <laughs> สวัสดีน้องแทนไทยค่ะ น้องจึงยิ้มได้วันนี้ เราไม่ได้ทำให้เธอเป็นส่วนเกินเลยนะ เราก็รักเธอ เราก็รักเธอเหมือนเดิม <laughs> ก็รักน้องเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> สวัสดีน้องชายสุดหล่อนะคะ น้องแทนไทยนะคะผู้ว่าขอนแก่น สวัสดีน้องพิมพ์ค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สวัสดีพี่เฟิร์นนะคะ พี่ๆทุกคนใครที่เข้ามาแล้วหนูฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มื้อนี้อาจสิลิ้นพันกันจักหน่อยนะคะกะกะกะนั่นล่ะค่ะ <laughs> สวัสดีอาจารย์ไก่ค่ะ สวัสดีอาจารย์ไก่นะคะ สวัสดีพี่เกียร์นะคะ สวัสดีพี่เจมส์ค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเพลงใดที่ขอเขามาหนูก็สิทยอยร้องให้ฟังเด้อนะคะ น่ารักครับ ขอบคุณค่ะพี่แม็ก ม่วนคัก เดี๋ยวจะร้องเพลงกล่อมทุกคนนอนนะคะ <laughs> มาผู้ใดสิฟังเพลงหยังนะคะ จากนครปฐม ขอบคุณค่ะ คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้ ลองแบบบอบ้าจี้พ่อให้สิบบาท ขอบคุณนะคะพ่อ หนูอยากหวนพื้นคอมเมนต์ค่ะ